ครับสวัสดีครับ รถแห่เสือนอนกินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการต่อสัญญาณเครื่องป้องกันไมค์หอนนะครับ เจ้า FBX นะฮะขีด z z ครับ ว่ามันมันจะเป็นยังไง จะหอนไหม หรือยังจะไม่หอนหรือว่าจะหอนเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> อ่ะทีนี้นะครับผมจะต่อจากตัวใหม่นะครับ เนี่ย ตัวใหม่นี้คือเข้า mix เลยนะครับ เข้า mix ก่อนนะครับ อ่ะ เข้า mix ก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสายมาให้เห็นกันเลยนะครับ อ่ะ ขอไปนะจับโทรศัพท์มือเดียวนะครับ เสียเขาเลยนะเสียเลยนะเนี่ยต่อตรงเสียเขาเลยนะครับ โอ้ ทำไมรูไม่ตรงวะเยอะ อ่ะนะครับ ทีนี้ก็เปิดใหม่นะครับเราก็เปิด มีขึ้นมาในเกณฑ์ศูนย์นะครับ อ่ะ ลบเช็คเช็คเช็คนะครับ เช็คนะครับ ตอนนี้ดังนะครับไมค์ต่อ ตรงไม่ได้ผ่านเจ้า FBX นะครับ ผมจะเอาไมค์มาตรงลำโพงนะทีนี้ อ่ะอยู่ระยะ ระยะประมาณ หอนนะครับหอนหอนนะ โอเคนะครับ มันหอนนะครับมันหอนแล้ว ทีนี้ผมจะต่อ เข้าเจ้า FBX นะครับ ลดวอลลุ่มหน่อยปึ๊บ ผมก็จะ เอาตัวนี้นะครับ ฟึบ ตัวนี้นะครับ มาเข้า in นะครับ in หนึ่งนะครับของ FBX เครื่องป้องกันไมค์หอนนะครับ มาเข้าหนึ่ง เสียเข้าไปเลยนะ ดังบับ จาก in นี้เอามาเข้า mix นะครับ ง่ายๆนะครับ จาก in นี้ in หนึ่ง แล้วก็ออกหนึ่งคือเอานะครับมาเข้า mix นะครับ เราก็มาดูสายทีนี้นะฮะ นี่ สายเอานะครับมาเข้า mix นะครับ จุ๊บโอเค เหมือนเดิมนะครับ เปิดไมค์นะครับ สัญญาณ เร่งขึ้น ขีดศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เปิดไมค์นะครับ โล อ่ะประทานโทษนะครับ ยังไม่ได้เปิดมิกนะครับ โอ้ยังไม่ได้เปิดเครื่องป้องกัน ไมค์หอนนะครับ เปิด ปุ๊บ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราเปิดไมค์นะครับ อ่ะปิดไมค์ก่อน เร่งมิกขึ้นนะครับขึ้นมาศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดไมค์นะครับ มาแล้วนะฮะโลเช็ค อ่ะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผ่านเจ้า FBX นะครับมาดูกันนะครับ โอ้ไม่หอนครับ ไม่หอนนะครับ อยู่ระยะนี้ไม่หอน ก็ถือว่าป้องกันได้ดีนะครับ นะเอาอีกรอบนะครับเอาอีกรอบ ไม่หอนนะครับขอบคุณนะครับ สรุปแล้วก็ไม่หอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้า FBX นะครับคลิปนี้ก็แสดงว่าเครื่องป้องกันไมค์หอนไม่หอนนะครับ โอเคครับโอกาสหน้ารถแห่เสือลองกินก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูว่าอุปกรณ์ตัวนี้ที่เขานิยมกันนะครับตัวนี้มันอยู่ราคา สามพัน จาก Lazada สามพัน สามพัน กว่าๆนี่นะครับนะผมก็จำไม่ได้อ่ะโอเคนะครับโอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับรถแห่เสือนอนกิน